สวดมนต์ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ถ้าใครจำได้ท่องจำได้แล้วเอาไปพิจารณาดู โยนิโส นมสิการโดยแยบคาย ก็จะเกิด ความรู้ความเข้าใจรู้แจ้งแทงตลอด ในขันธ์ห้า คำสวดอยู่นี่มีแต่เรื่องของขันธ์ห้าทั้งนั้น ไม่ได้สวดเรื่องอื่นเลย ให้พากันเข้าใจ พระธรรมคำสอนของพระเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ก็เขียนออกจากขันธ์ห้านี้เอง เขียนออกได้แปดหมื่น ย่อลงมาก็เหลืออยู่กาย เนี่ยวาจาใจนี่คำสอน แปดหมื่นย่อลงมาเหลืออยู่สาม ผู้ใดกายวาจาใจนี่ก็คือขันธ์ห้านั่งอยู่นี่แหละ ผู้ใดนำเอากายวาจาใจไปปฏิบัติ ผู้นั้นก็เรียกว่า พระสุปฏิปันโนนะ ภังควโตสาวกสังโฆผู้นั้นก็ได้เป็น สงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว ได้เป็นพระโสดาบัน กายดีเท่านี้ ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามก็ถือว่าเรามีกายดี วาจาดีไม่พูดปดสำคัญนะนี่พูดปด ไม่พูดปดกับตัวเองก็พูดปดให้กับคนอื่นนี่ก็ เป็นบาปเลยเป็นพระโสดาบันไม่ได้เลยนี่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนแล้ว พระองค์ไม่ให้พูดปด พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพื่อเจอแล้วไหลไหลสละ นี่วาจาดี ใจดีไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่น เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ความเห็นตรงความเห็นชอบ เห็นว่า บาปมีจริงๆบุญมีจริงๆไม่กล้าไปทำบาปในที่ลับที่แจ้ง เหตุเพียงเท่านี้แหละ คือพระโสดาบัน ปิดอบายภูมิได้หากกลับมาเกิดในมนุษย์หรือสวรรค์อีกไม่เกินเจ็ดชาติเข้าสู่พระนิพพาน มันไม่ยากอะไรเลย เจ็ดครั้งเข้าสู่พระนิพพานในภายภาคหน้า นี่พระโสดาบันประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองก็ดวงตาเห็นธรรม โกลังโกละ มาเกิดอีกสองชาติสามชาติ เห็นธรรมก็เห็นขันธ์ห้านี่รูปธรรมนามธรรมนี่แหละ ไม่เห็นอะไร เห็นขันธ์ห้ามันหมุนอยู่ อย่างเราสวดพระธรรมจักร กับปวัตตนสูตร พระอาญาโกณฑัญญะ องค์เดียว มีดวงตาเห็นธรรม ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ธรรมะแปลว่าสิ่ง สิ่งทั้งหลายก็มารวมกันอยู่กายกับใจนี่ เกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดา กายกับใจเนี่ยเกิด แก่ตายเกิดดับเกิดกับดับพร้อมกัน ตลอดวัน เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กาย ตาหูจมูกลิ้นกายก็เรียกใจก็เรียกว่า กายในรูปภายใน มันไปกระทบกับรูปภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จิตก็เกิด เสวยอารมณ์นี่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เกิดขึ้นนี่เรียกว่าขันธ์ห้าเกิด นี่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งธรรมะแปลว่าสิ่ง จำได้ไหมล่ะธรรมะเรียกว่าสิ่งสิ่งใดก็ตามในโลกเนี่ย เป็นธรรมชาติหมด ย่อลงมาธรรมภายในคือกายกับใจนี่ มันก็เกิดดับอยู่อย่างนี้ ถ้าผู้ใดเห็น ตาเห็นรูปเห็นเกิดดับ หูได้ยินเสียงเกิดดับก็ดวงตาเห็นธรรม ได้เป็นพระโสดาบันประเภทที่สอง หรือดูง่ายเขากว่านี้ เห็นธรรม รูปธรรมนามธรรมไปดูกายในก็ได้ที่เราสวดไปเมื่อกี้เนี่ย กายในคือลมหายใจ รู้จักกายไหมล่ะ ฮะ กายในมันอยู่ ในกายนอกนี่แหละ ลมหายใจคือจิตคือใจของเราเนี่ยอาศัยอยู่ในลมนี้ ลมหายใจเรียกว่ากาย ทางอินเดียเขาเรียกลมหายใจว่ากาย กายใน รู้จักกายในไหมล่ะ ฮะคือหยังล่ะ คือลมหายใจ จิตอาศัยอยู่ในลม เรียกว่าใจ กายกับใจนี่ก็เรียกว่าวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้า เรียกว่าตัวเรา นี่แหละรูปธรรมนามธรรมได้ยินไหม นี่แหละตัวเรา มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดานี่ รู้จักตัวเราไหมล่ะวิญญาณนี่แหละเรียกว่าตัวเรา หายใจเข้าก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา หายใจออกก็ดับไปเป็นธรรมดา ขันธ์ห้าเนี่ย รูปธรรมนามธรรมเนี่ย ท่านเรียกธรรม ธรรมก็คือรูปธรรมนามธรรมเนี่ย ก็คือตัวเราเนี่ยแหละ มันเกิดมันดับอยู่อย่างนี้ หายใจเข้าก็เรียกว่าเราเกิดหายใจออกก็เรียกว่าเราตาย มันมีเท่านี้ เราไม่เห็นว่าเราเกิดเราตาย ไปเห็นตั้งแต่เด็กน้อยเกิด ลอดท้องแม่มาก็มาแก่ แก่ไปแก่มาก็มาเจ็บมาตาย อันนี้เป็น สัญญาโลกสังขารในอดีตเฉยๆ ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าอวิชชา ไปหลงตั้งแต่คนอื่น เห็นตัวเองเกิดตายไหมล่ะฮะ เท่าไปเนี่ยแก่ไปเนี่ย วิญญาณคือตัวเราแท้ๆคือวิญญาณ มันเกิด ชาติปีทุกขาเนี่ย แล้วก็แก่แล้วก็ตายอย่างนี้ นี่แหละดวงตาเห็นธรรม เห็นขันธ์ห้าเกิดดับ เห็นไหมล่ะ เห็นไหม เห็นไหม นี่แหละตัวเราแท้ๆคือวิญญาณนี่แหละเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายเนี่ย ก็เห็นดวงตาเห็นธรรม รูปธรรมนามธรรมลมหายใจคือรูปธรรม จิตหรือใจของเราอยู่ในลมก็เรียกว่านามธรรม รูปธรรมนามธรรมก็คือตัวเราคือขันธ์ห้าเกิดตายเกิดตาย เป็นธรรมดา นี่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดาเห็นตัวเราเกิด หรือยังเห็นหรือยัง เห็นตายหรือยัง ฮะ ลมหายใจออกมาก็ตายแล้วนะ ผู้นี้ก็บรรลุเป็นดวงตาเห็นธรรมเท่านี้ไม่ได้เห็นยากอะไรเลย เบิ่งมันมือมันเว้นน่ะนะเห็นปัจจุบันคือลมหายใจเข้าออกเข้าออกกันก็เห็น ขันธ์ห้านี่คือธรรม ลมหายใจก็คือรูปธรรมจิตอาศัยนามก็เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมเกิด เป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดา ก็ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็น พระโสดาบันประเภทที่สองเท่านั้นเอง เห็นไหม บรรลุหรือยัง ฮะเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจบ่ รูปธรรมนามธรรมคือลมหายใจ หายใจเข้าก็เกิด หายใจออกก็ตาย นี่แหละ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ก็ดวงตาเห็นธรรมเห็นหรือยัง โอ้ยได้บรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สอง หากกลับมาเกิดอีกไม่เกินสองชาติหรือสามชาติเข้าสู่พระนิพพาน สาธุแรงๆโอ้ยได้เป็นพระโสดาบันหมด แต่กี้เห็นยังอยู่ล่ะฮะนี่ ไม่รู้จักเราเลยฮะ ตัวเราแท้ๆคือลมหายใจ ถ้าไม่มีลมหายใจนั่งอยู่ได้ไหมเนี่ย ฮะ เราออกจากกายไปจิตออกจากกายไปวิญญาณออกจากกายไปตายเท่านั้น นี่แหละดวงตาเห็นธรรม ผู้ใดใจจะขาด เจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ให้ มีดวงตาเห็นธรรม อ๋อ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาตัวนี้ ดับไปเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้อยู่เช่นนี้เองเกิดดับอยู่เช่นนี้เอง ใช่เราไหมล่ะ ใช่เราตายไหมล่ะที่ไหนฮะ มีเราไหมหรือในนั้นนะ มีแต่รูปธรรมนามธรรมไม่มีเราในนั้นนะ ใช่เราตายไหมล่ะ ผู้ตายมีไหมล่ะ ถ้าเรานึกได้อย่างนี้ก็ผู้ตายไม่มี คนตายไม่มีเราไม่มีวิญญาณไม่ใช่เราวิญญาณก็เป็นธรรมชาติ วินก็คือลม คือธรรมชาติญาณก็คือจิตเป็นธรรมชาติ มันมาอาศัยกันอยู่เฉยๆเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ มันง่ายๆเท่านี้ อ่าเข้าใจบ้างไหมล่ะ บรรลุหรือยัง บรรลุหรือยัง สาธุแรงๆแหม ไล่เอาป่านนี้ยังไม่เป็นพระโสดาบันให้เลย นี่แหละที่มาหาก็อยากให้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เกิดอีกสองชาติหรือสามชาติ เข้าสู่พระนิพพาน ในภายภาคหน้า ไม่ไปอบายภูมินะเนี่ยนะ ปิดอบายภูมิได้ตั้งแต่พระโสดาบันประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองก็มาเกิดสองชาติสามชาติ ประเภทที่สาม มาเกิดชาติสุดท้ายเอกะ เอกะแปลว่าหนึ่ง พระชีชาติเดียว พระโสดาบันประเภทนี้ ก็มาละ มิจฉาทิฏฐิ ฟังให้เข้าใจ ละสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิคือความเห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นตน เห็นตนเป็นขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้ามีอยู่ในตนตนมีในขันธ์ห้า ถ้าเห็นอย่างนี้เรียกว่า มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาแปลว่าผิดทิฏฐิแปลว่าเห็น เห็นผิด เนี่ย เมื่อเห็นผิดอย่างนี้ก็เรียกว่าอวิชชา แปลว่าโง่แปลว่าหลง แปลว่าผีบ้า มาหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรา ขันธ์ห้ามันเป็นเราจริงไหม พระธรรม รูปธรรมนามธรรมเนี่ย พระธรรมจักรนี่ นี่ ก็รูปธรรมนามธรรมนี่เรียกว่าพระธรรมจักร ตาเห็นรูปมันก็หมุนไป หูได้ยินเสียงก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่นี่ ผู้ใดเห็นเกิดเห็นดับก็เป็นพระโสดาบันประเภทที่สอง ถ้าไม่เห็นอันนี้ก็ไปเห็นลมหายใจเกิดดับเกิดดับแทนก็ได้ สุดท้ายเนี่ย ละสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเรา พูดเรื่องกายก็คือใจ พูดเรื่องใจก็คือกายเพราะว่ากายกับใจ มันอยู่ด้วยกันได้ยินไหมล่ะ อ่า อ่าเนี่ยสักกายทิฏฐิความเห็นว่า ขันธ์ห้า กายกับใจมันอยู่ด้วยกันพูดเรื่องใจก็คือกายพูดเรื่องกายก็คือใจ สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตน มันเป็นตนเป็นเราจริงไหม พระองค์จึง พา ให้ บูรพาจารย์บรรจุเอา กายของเรานี่แหละนั่นพาสวดไปเมื่อกี้นะ เกสา สามสิบสองอย่างใช่ไหม สามสิบสองอันมารวมกันจึงเรียกว่ากาย อันเดียวกันเรียกว่ากายได้ไหม ฮะ ผมเรียกว่ากายไหม เป็นกายชิ้นหนึ่งเท่านั้น เหมือนอุปกรณ์เนี่ย จะเรียกว่าอาคารเนี่ยก็ต้องมีสังกะสีมีขื่อมีแปมีอะไร เขาจะเรียกว่ากายก็ต้องมีผมขนเล็บฟันหนังครบสามสิบสองอย่างใช่ไหม นี่ ถ้าไม่เข้าใจก็เอาคำถามสี่คำถามมาถาม สามสิบสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งขี้เป็นเราไหม ฮะ มีขี้บ่อยู่เนี่ยเนี่ย มีขี้ไหม กาลิสังอาหารเก่านะ อาหารเก่ากับขี้อันเดียวกันไหม ฮะ ขี้เป็นเราไหม เอามันสุดๆเลย ขี้เป็นเราไหม เราเป็นขี้ไหม ขี้มีอยู่ในเราไหม มีอยู่ในเราไหมขี้ เรามีอยู่ในขี้ไหม มีไหม ไม่มี ไม่เป็น ขี้เขาก็สมมุติเรียกอาหารเก่าเรียกว่าขี้เฉยๆ ใช่ไหม อาหารเก่าเน่าเหม็นอยู่ในใส่ เขาเรียกว่าขี้ อ่า อ่า มันเป็นเราไหมล่ะ อ่าถ้าเป็นเราคงจะบอกได้มึงอย่าเหม็นนะ ได้ไหม ฮะ บอกขี้บ่ให้เหม็นได้บ่ ฮะ ได้บ่ เพราะอะไรไม่ได้อะ เพราะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา มันเป็นอาหารเก่าเฉยๆได้ยินไหม พวกเป็นบ้ามาหลงว่าขี้เป็นเราถ้าหลงว่าขี้เป็นเราอาหารสามสิบสองก็เป็นเรา ถ้าขี้ไม่เป็นเราอาการสามสิบสองนั่งอยู่นี่เป็นเราไหม กายเป็นเราไหม เราเป็นกายไหม กายมีอยู่ในเราไหมขันธ์ห้าเป็นเราไหม เรามีอยู่ในขันธ์ห้าไหม นี่เราก็ละมิจฉาทิฏฐิละสักกายทิฏฐิได้ ก็มาเกิดชาติสุดท้ายชาติเดียว พระองค์จึงให้ เป็นพระโสดาบันแล้วต้องอบรมบ่มอินทรีย์ มีเราไหมนั่งอยู่นี่ ตอบแรงๆโอ้ไม่มี ตาเป็นเราไหม หูเป็นเราไหม จมูกเป็นเราไหม ไม่เป็นเป็นกายในกายนี่เฉยๆเป็นกายส่วนหนึ่งอยู่ในกายนี่เฉยๆอ่าไม่มีเราอยู่ในนี่ เมื่อตาเห็นรูปอ่ะ หูได้ยินเสียงล่ะ ทำไมว่าเราเห็น ฮะ นี่พระองค์ยังให้อบรมบ่มอินทรีย์ อินทรีย์ คือความเป็นใหญ่ ตาเป็นใหญ่ในการเห็น หูเป็นใหญ่ในการ ได้ยิน จมูกดมกลิ่นลิ้น กับรส เห็น ใช่เราเห็นไหม เห็นอย่าด่วนว่าเราเห็น ต้องถามเจ้าของเรามีไหมล่ะเราเห็นใช่ไหมล่ะ ตรงไหนเป็นเราล่ะทีนี้ ผมก็ไม่เป็นเราเล็บก็ไม่เป็นเราขี้ก็ไม่เป็นเรา ใช่เราเห็นไหม ตาเป็นเราไหม หูเป็นเราไหม นี่บ่มอินทรีย์อยู่อย่างนี้ อย่าด่วนว่าเราเห็นอย่าด่วนว่าเราได้ยิน อ่าอย่าด่วนว่าเราได้กลิ่น อย่าด่วนว่าเราได้รส เนี่ย ทำจิตนิ่งว่างเป็นกลางอยู่ เพราะว่าเราไม่มี จิตไม่เสวยอารมณ์เวทนาไม่เกิด จิตนิ่งว่างเป็นกลางอยู่ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายนี่แหละมัชฌิมปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความเป็นกลาง สักแต่ว่าเห็นไม่ยินดียินร้ายสักแต่ว่าได้ยินเขาด่ามาโกรธไหมล่ะ พระโสดาบันฮะ ถูกเราไหมล่ะ มันถูกแต่ก้อนธรรมชาติเท่านั้นไม่มีเราอยู่ในนี้ อ่าจิตไม่เสวยอารมณ์ เวทนาดับเย็นเป็นพระนิพพาน จิตเสวยวิมุตติสุขอยู่ตลอดวันตลอดคืน เสวยอารมณ์พระนิพพานอยู่เท่านี้ไม่มีอะไรพระโสดาบันประเภทสุดท้าย ง่ายไหมล่ะ ฮะ ละมิจฉาทิฏฐิได้หรือยัง ขันธ์ห้าเป็นเราไหม ตอบพร้อมกัน เราเป็นขันธ์ห้าไหม ขันธ์ห้ามีอยู่ในเราไหม เรามีอยู่ในขันธ์ห้าไหม ถ้าอย่างนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้อง หายจากเป็นบ้าแล้ว ถ้าเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้าก็ยังเป็นบ้าอยู่ ยังหลงอยู่ ใช่ไหม คนหลงเนี่ยแหละเขาเรียกว่าผีบ้า ใช่ไหม หายเป็นบ้าหรือยัง ใครไปยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเขาก็เรียกว่าผีบ้า ใครรู้ว่าขันธ์ห้าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเป็นขันธ์บ้างขันธ์เปล่า ขันธ์เน่าขันธ์เหม็น เขาก็เรียกว่า อริยะบุคคลบุคคลผู้ประเสริฐ ถ้าไปไปเห็นอันนั้นก็เรียกว่า ผีบ้ามิจฉาทิฏฐิเห็นผิด อ้าว เท่านี้แหละพระนิพพาน